ทุกคนเราก็ยังมาอยู่ในเกม Roblox and กัน เราจะมาวาดรูปในชั้นใต้ดิน ที่ นี่คือบ้านของผม เกิดขึ้น แม่ยังดูทีวีอยู่ แล้วส่วนเรา แล้วก็วาดรูปเชรค
I tried with you, son, but it's time for me to go get some milk.
อ่านไม่ออก 10 ปีต่อมา พ่อบอกจะไม่กลับมาบ้าน กินขนมต่อดีกว่า เบื่อแล้ว มีชั้นใต้ดินอะไรบ้าง นี่วาดรูปวาดรูป เราชอบเขียนวาดรูป อะไรกระดาษเปล่า โอเค ส่งเลย ได้หนึ่งรูปภาพแจ็คกี้ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวละอัปเดตห้อง อู้ จ้างเพื่อน เราต้องรีบทำ วาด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 อย่างไว หึ อะไรมืดมืด เราอยากเป็นศิลปิน เก็บบัคส์ Robux หวัดดี ไอแมวนะ ไอแมวทำไมตัวนี้มันหน้าเหมือนกับหน้าดูดีมาก หนูแฮมสเตอร์กรีดร้อง ได้แล้ว รีบหน่อย รีบหน่อย ฉันไม่อยากรอนาน รีบหน่อย รีบหน่อย กดเลย อันนี้รูปภาพสไปเดอร์แมน นี่ได้ละ ไปจ้างเพื่อนดีกว่า นี่เพื่อน หวัดดี ชื่อนี้แล้วกัน ตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ไม่รู้จักเลย เดี๋ยวเอารูปสามรูปไปก่อน คุณวาดรูปได้ดีมากเลย ได้แล้ว นี่ จะช่วยทำงานได้ไวกว่านี้ ได้แล้ว โอเค หลับก่อนก็ได้ งั้นผมทำเอง ได้รูปนูบด้วย ได้รูป ชื่อว่าเอลคันโต <coughs> นายคือคนปลอม อะไรเมื่อกี้ โอ้ ได้รูป 10 อัน เย้ โอ้ ขอโทษทีเพื่อน เราให้นอนไปหลายชั่วโมงเมื่อกี้ ฉันก็เลยปลุก นี่เหรอวิธีการปลุก ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนี่คือวิธีการปลุกหรือว่าวิธีการตบเพื่อน พูดหยาบไหมทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้ เราไปตบเพื่อน เพื่อนที่หลับอยู่เมื่อกี้เขาฉันให้หลับไปตั้งนาน ฉันก็เลยปลุกเขา ถ้าเกิดเขาไม่ตื่น ฉันจะทุบหลัง <laughs> ขอโทษ เพื่อน ถ้าเป็นเรื่องแค่ โอเค หลับไปก่อนก็ได้ ให้ฉันทำเอง โอ้เต็ม 10เลย ได้เงินคูณสองแล้วชอบเงินคูณสองมันนี่มันนี่ รูปภาพเจอรี่ก็มี โอเค เราจะให้หลับไปแค่ 2 นาทีเข้าใจไหม อ๋อ ยังไม่หลับ เดี๋ยวจ้างเพื่อนใหม่นะ คนที่ ใหม่กว่านี้ไม่เอา ไม่เอาผู้หญิง ใครอ่ะ เฮ้ย ได้สุ่มใคร ได้สุ่มวัว ได้รูปภาพเฟรดดี้ด้วย เฟรดดี้หน้ากระต่าย หลับไปก่อนก็ได้ แค่2 นาที ฉันจะนับนะหนึ่ง 1 นาทีผ่านมา เราจะไม่แกล้งพวกเขา 2 ชั่วโมงต่อมา เอ้ยหวัดดีด้วยทุกคน เราก็จะมาปลุกเพื่อน เมื่อกี้ว่าไปข้างนอกได้ไง หรือว่าเราไปกดตัวบ้าน นี่ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วนะตื่น ตื่น ไม่ตื่นใช่ไหม นี่ เอา หลับอีกแล้วเมื่อกี้หลับแล้วเฮ้ยมันไม่ยอมตื่น เมื่อกี้หลับไปแล้ว ฉันให้หลับแค่1 นาทีต่อไปหลับ หลับได้แค่2 นาทีเองเข้าใจไหม รูปภาพโซนิกก็มา รูปภาพหมาโกก็มา รูปภาพผีกระดูกก็มาโซโนชนเดี๋ยวเราเก็บเงินไปซื้อนี่กันเพื่อน ว่าไงจะเป็นใครบ้าง โอ้ยทำไมได้เป็นคนนี้ นี่ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้ว แล้วมันมาหลับ1 ชั่วโมง เกินแล้ว ซื้อไม่ได้ เงินหมดแล้ว ไปถามแม่กัน ต้องใช้ราคาแพงเลยเหรอ ไปหาบ้านเพื่อนหน่อย นี่ไงบ้านเพื่อนนี่ อะไรกระตุกกระตุก โอ้ ห้องเหมือนเดิมอยู่เลย เพื่อน นายทำได้เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราจะถามว่า เราจะถามว่าคำนี้ เราจะถามคำว่า Yes ทำแบบนั้นแหละเพื่อน ฉันจะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนายจะมาไหม เยี่ยวโอเคมาถึงบ้านแล้ว บ้านเรา
ทำไมไม่ให้น้ำพูดเสียงดัง เฮ้ยแค่มีเพื่อนอยู่แล้วมันจะเป็นไรไปอ่ะ ตีหัวอยู่
โอเคทำรูปดีกว่า แล้วก็ไปส่งให้ผู้เมือง
เฮ้ทำไมไม่ขออภัยคนผู้ชมด้วย
โอเคเขาตื่นแล้วเพราะเขาตื่นมาตอนตีดึก
ปุดปุดปุด เขาไปแล้ว
ไวกว่านี้อีก
ขอดูหน่อยนะ ได้ไหมพี่ปัน
โอเค เรารอผู้รูปนี้มานานแล้วนะ โอเค ขอสำหรับลาคลิปนี้ไปก่อนด้วยนะทุกคน บ๊ายบายยูฮูเดี๋ยวก็ทำคลิปนี้ไปจบไปแล้วเพราะเราทำนานมาก